คนวันนี้นะคะเฟซจะมาสอนรับเซมฟรีในเกม ZEPETO นะคะ ง่ายมากเลยค่ะทุกคน เขาเลยให้เราเข้าเกม ZEPETO ก่อนนะคะทุกคน ต่อขั้นแรก ให้กดคำว่าเหรียญฟรีลงไปเลย โอเคนะคะก็บอกแล้วก็กดคำว่าโอกาสในการรับเซมฟรีเนาะ ต้องทำภารกิจให้เสร็จก็ถึงจะได้รับเซมฟรีนะคะ นี่แอปนี้เลยนะคะทุกคน นี่เราเล่นได้มาแล้วหนึ่งสองซิมได้มาแล้ว2ซิมเนาะ โอเค ถ้าใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะเราไปเล่นเกมภารกิจกันเลยค่ะ แอปนี้เลยเนาะ รอก่อนเนาะทุกคน ทุกคน เสียงดังจังเลยเนาะ ให้เราเล่นภารกิจที่เสร็จก่อนถึงจะได้รับสิทธิ ถึงจะได้รับเซลฟรีเนาะ ได้รับแล้วทุกคน โอเคค่ะทุกคน เสียงดังนิดหน่อยขออภัยด้วย เอาค่ะ อ้าว โดนก็แอปเฉย โอเค โอ้ยปลาวาฬทุกคน ต้องทำภารกิจได้ ต้องทำภารกิจเสร็จแน่นอนค่ะทุกคน ได้จริงนะเดี๋ยวจะบอกไว้ให้ เอาไม่ใช่ เย้ทุกคน สำเร็จแล้ว
รีสอร์ทที่คนขี้เหนียวเปิด มือสอง
โฆษณามาอีกแล้วค่ะทุกคน
แค่นอนได้ก็พอแล้วนี่ โดนแอร์เป่าเยอะไปจะเป็นหวัดง่าย ลมธรรมชาติดีที่สุด คนชินกับการ
กดข้ามไปเลยนะ ถ้ามีโฆษณาก็กดข้ามไปเลยเนาะทุกคน เย้ จะได้เซมฟรีจริงไหมเนี่ยทุกคน เข้าเกม ZEPETO ลงไปเลย เย้ ได้เซมฟรีแล้วทุกคน ได้จริง เห็นปะล่ะ เห็นไหม ได้จริงนะคะทุกคน ถ้า นี่ แล้วก็ลองไปเข้ากดกระดิ่งดูนะ นี่ไง ได้รับหนึ่งเซมจากชมโฆษณานะคะทุกคน โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย